เขาบอกว่า มันมีแว่นใส่ด้วยนะ
ความอยากอาหารขึ้นกัน
ที่น้ำท่วมที่ความน้ำ
แข่งขันของเรา เราเป็นที่นะ
เพราะว่าต้อง
ซอยเดียวกันซอยเดียวกัน
ไม่ต้องถึงขนาด
ยังไม่มีป้ายนะ มาเมื่อวาน
อันนี้เขาจะไปทางไหน อันนี้เขาจะวนกลับ โอ้
ทะเลเลย ครับ
อำเภอก็ส่งหนังสือมา
จังหวัดบุรีรัมย์มีที่นี่มั้งท่วมหนัก
นั่นแหละ
ทำดีเว้ย มีบ้านผู้ว่าไหม ผมไม่ดูทุกห้านาทีเลย
โอ้เด็กอยู่ตรงกลางรีบไปด้านโบ
เขามารับแล้วว่าประเมินแล้วว่า ว่า
เลี้ยงยุ
หนูทำงานอะไร ทำงานอะไร ทุเรียนอายุมากไปก็จะมีคนดูแลหนูแบบ หนูทำยังไงหนูก็ได้
ทางบอที่จะหมู่นี้แหละ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไทย พี บี เอส
หิวขนมไหมจ๊ะ
สะเทือนโครงการข่าวอีกครั้ง เพื่อกำลัง
หิวขนม อ๋อหิวขนม
โอ้ดีใจ
สวัสดีค่ะหรือยังลูกขอบคุณหรือยัง
แม่ไปซื้อขนมให้กินหนูอยากกินอะไรก็ให้แม่ไปซื้อนะตกต้นไม้ใช่ไหม อ่า
หมูนี่ได้อยู่